วันนี้เจด้า มิงแล้วก็พี่แตม แล้วก็พี่เมย์นะคะ จะมา
ซื้อบัตรอยู่
ซื้อบัตรอยู่ตรงนั้น จะมากระโดดเบ้ากันข้างหลัง ข้างหลัง
ว้า
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ว อันนี้ลูกหมีโคอาล่านะคะ กำลังถ่ายอยู่กับแม่หมีนะคะ
โอ้ยมึน
เดี๋ยว
เราต้องเต้นแบบอย่างเงี้ย
ได้คลิปพี่แตมคลิปนี้นะ จะได้ดูพี่แตมหัวขมำ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แตมยังไม่ถึง5 นาทีเลยเพิ่งกระโดดได้3 ครั้งเองลูก
เกิดอะไรขึ้น
เหนื่อยค่ะไปดูพี่สแตมดีกว่าค่ะ
แตม
มึงจับมือใจกูดิ
เป็นยังไงคะ อายาดมไหม
เต้นไหม
ป้าหมดเลย
อย่าพับแพง หัวใจกูเต้นตึกตึกตึกเลยอ่ะ
ระวัง เกิดอะไรขึ้นมา
เหนื่อยมาก
ยังไม่ทัน10 นาทีเลยพี่แตม
ใจเต้นตึกตึก
อย่าช้า โอ้ย นี่โดดแล้วเหรอพี่แตม เล่นนะคะ
เหนื่อยมากๆเลยฮะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าต้องไปออกกำลังกายมาบ้างแล้วนะ
ตัวเองยัง
ออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ ต้องออกกำลังกายทุกวัน กินอาหารที่มีประโยชน์
แล้วพรุ่งนี้ทำอะไรคะพี่แตมพูดพี่แตมทำ
บุฟเฟ่ต์บุญฟู หมูกระทะ
แล้วก็นอนเอาแรง
แล้วก็นอนเอาแรงฮะ
โอเค
เราจะมาเล่น X Park กันค่ะ ฝั่งนี้
เดี๋ยว
อ๋อ
โอเค